ได้ค่ะได้นะคะ
โอ้มีปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาสลิดเล็ก ปลากุเลา
อันนี้ปลาอะไรนะครับ
อ๋อ
ของเราแดดเดียว
ปลาทูหวาน
หั่นเป็นชิ้นแบ่งได้นะคะลูกค้าเอา
ปลากระพงขาว
เนื้อจะใหญ่
อืมปลากระพงปลาเขาปลากุเลา
นี่ก็อินทรีแดดเดียว นี่ก็อินทรีกระด้งอร่อยเลยค่ะเค็มน้อยเดียว
อันนั้นอะไรอ่ะ
อินทรีแดดเดียวค่ะเค็มน้อยนะ
อืม
อันนี้เท่าตัวไหม
โลละ200หั่นให้ได้นะคะเนื้อนิ่มสวยเลย
อืม
หั่นให้ได้
นี่กดดูได้เลย
ปลาอินทรีเค็ม ไปไว้กินกับข้าวต้มอ่ะ
เออลองดูนะครับ
ใช่ ปลาจวดเรานี่ประมาณ300ตัวใหญ่
โอ้300อย่าไปเยอะเลยกินอันเก่าไม่เป็นกินใหม่ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้อันนี้ปลา
120 คือแพง
มันอร่อยไหม
จรวด
อร่อยเลยเหมือนปลาทองกินเลย
ปลาแด ง
เนี่ยปลาแดงปลาจวดรวมได้หมดเลย 120 104
ครับ
ปลาสีกุลเหรอปลาสีกุลปลาเก๋า
จดเทียนโลต่อโลค่ะ
ปลากระ
อ๋อโลละ200
โลละ 290
อ๋อนึกว่าตัวหนึ่ง
โอ้ปลา อะไรเนี่ยใบปอ
แต่ถ้าของเค็มจะเป็นอย่างนี้ของเค็ม
ดูปลาใบปอ
ใบปอ
อืม
โอ้ปลาใบปอ
ไม่รู้จักเลย
ลูกค้าลองทานดูค่ะไม่ขี้เหร่นะ
ปลากุเลาอะไรนี่แหละ เยอะแยะมากมายเลยมีปลาทูมันด้วยเอาปลาทูมันไหมพ่อ
กระบอกปลาจวดปลาเก๋าสวย ใช่ค่ะปลาทูมันค่ะ
ปลาทูมัน
ปลาทูมันค่ะ
ปลาอินทรี โอ้เยอะแยะมากมายเลยทุกคน
ใช่ค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ที่ทะเลบางขุนเทียนนะคะ ใครสนใจมาเที่ยวก็มาแวะได้ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ
ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ
อันนี้ปลาอินทรี
160 บาท 130 บาทโดยละร้อยก็มีค่ะน่ะร้อยก็มี
อืม อืม
อ๋ออินทรีตัวปลาตัวใหญ่
ราคาย่อมเยาอินทรีหอมนะคะ
อืมอันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาช่อน
ดูได้เลยค่ะ ปลาช่อนปลาดู
ปลาช่อนปลาช่อนบ้านเรา
อ๋อปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียว
ใช่ค่ะ
240ไม่แพงนะ
อันนี้ปลาดุก ปลากุเลา
อืม
ตามราคาเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครผ่านมาก็ มาแวะ
ปลาจวด
ชมได้กับทุกคน
ปลาอันนี้ใช่ไหมที่เขาเอาไปทอดกินปลาจวดอ่ะ
ใช่ค่ะปลาจวดเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กเนี่ย
โอ้ยพ่อกินหรือเปล่า
อืม
ตัวจวดตัวเล็กเหมือนกัน
อืมอันนี้โลละ150อ่ะ
ใช่ค่ะได้เยอะนะโลนึงอะ
เอาโลนะเอาอันนี้โล
มันมีก้างหรือ
ได้
ไม่
เปล่า
มันจะมีตรงกลางอย่างเดียวค่ะ
เหรอ
ปลาทะเลจะมีก้างตรงกลางอย่างเดียว
อ๋อ
อืมอันเนี้ยโลน่ากิน
ปลาจรวดปลาจวด150จวดเทียน
พี่เลย
จ้ามาดิ
จวดเทียน
<laughs> เดี๋ยวเหม็น
โลนึงเลยเหรอ
<laughs> เอาสัก3 โลไหม
อืมไม่ที่ถามนี่คือกินของเก่าไม่ได้ไงกินทีเดียวก็คือแล้วเลย ทุกคนนี่ปลาอินทรีค่ะทุกคน เยอะมากนี่ปลาอินทรีใหญ่ค่ะ นี่ อู้สวยงามมาก ปลาสลิดแดดเดียว โอ้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ค่ะร้อยเดียวเนี่ย
เอามาตวงอ่ะ
เนี่ยร้อยเดียวคนเนี่ยร้อยเดียว
เอา ตวงอ่ะ
จ้าเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาเรื่องนี้
ปลาอินทรีหนึ่งตัว
มันแค่นานๆก็
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ทุกคน ที่นี่ที่ตลาดที่ ทะเลบางขุนเทียนนะคะ ทุกคนคือเรามา นี่เรามาสตาร์ทรถเล่นเดินมาเที่ยวนู่นฝั่งนู้นมี
มาให้แม่หน่อย
อินทผลัมด้วยค่ะทุกคน นู่นเห็นไหม อินทผลัมค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายของทะเลให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ หอยแมงภู่หอยแครง
250 บาทคุณ
อะไรประมาณนี้นะคะ
ได้ปลาอินทรีตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ปลาจวดโลนึง
ปลาจวด 1 โลปลาทูมัน
ปลาทูมันตัวใหญ่
1 ตัว
ให้อินทรีหอมไปหนึ่งตัวด้วย
<laughs> 310 บาทค่ะทุกคนถูกมาก
310 บาทอร่อยได้หลาย
ฝากปลาไว้ได้นะคะ
เดินตลาดเหนื่อยแล้ว
อ้าวไม่อยู่อ่ะ
เราก็จะมา กิน
อ้าวอยู่อ่ะครับ
กาแฟกัน
เอาลาเต้ อ๋อไม่มีพวกกาแฟเหรออ๋อ
เราเหนื่อยเราก็มา
คุณนั่งเล่นคุณจะกินอะไร
สั่งกาแฟกินจ้าทุกคน
ข้าวไหม